กับหนังเรื่อง moonfall หรือว่าชื่อไทยคือวันวิบัติจันทร์ถล่มโลก กำกับการแสดงโดยโรลัน เอเมริช นำแสดงโดย จอห์น แบรดลีย์ แพทริก วิลสัน เคอรี่ ยู แฮร์รี่ แบร์รี่ ชารี พราเมอร์ โดนัลด์ ซัตเทอแรน และไมเคิล เพนยา จัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้ามาฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ และหากดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจหรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวกันด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้โห ผมก็ไม่ได้รีวิวหนังในช่อง YouTube นะครับ มาเป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มา เรียกได้ว่างานแน่นมากเลย แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็อัปเดตการรีวิวหนัง ซึ่งผมเองก็ดูหนังอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ทุกเรื่องเลย ไปในทาง Twitter หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับ ที่ผมขึ้น อ่า คอนแทคไว้ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ moonfall ก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาดูหนังรอบสื่อเพื่อมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเลยนะ เพราะว่า โอ้โห หนังฟอร์มนี้ ฟอร์มยักษ์เบอร์นี้ ผู้กำกับคนนี้ โรแลนด์ เอเมริชเนี่ย ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ใครที่เป็นเด็กยุค แปดสิบ เก้าสิบ เติบโตมากับหนังทำลายล้างโลก อ่ะ อาทิเช่น ไอ ดี โฟร์ อ่ะ หรือว่า Godzilla The Day After Tomorrow หรือว่า อ่า สองศูนย์หนึ่งสอง อะไรประมาณเนี้ยครับ เราจะรู้จักผู้กำกับคนนี้ดีว่า อ่า ลายมือลายเส้นนะครับ วิธีการสร้างงานเขาต้องฟอร์มยักษ์เบอร์ไหน ทำลายล้างขนาดไหนขั้นไหน เราจะรู้กันดี ซึ่งเรื่องนี้กลับมาในหนังฟอร์มยักษ์ทำลายล้างโลกอีกแบบนึงนะครับ แต่เรียกได้ว่าอย่างที่เรารู้ในตัวอย่างนะ เรียกได้ว่า ดวงจันทร์เนี่ยพุ่งชนโลกอะไรประมาณนั้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ทันทีที่ผมเข้าไปดูต้องบอกกันเลยนะครับว่างานโรแลนด์ เอเมริชเนี่ย สเกลงานสร้างอลังการ ไม่แพ้เรื่องอื่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกของผมเนี่ย ปกติแล้วหนังของโรแลนด์ เอเมริชเนี่ย มันจะมี มุมของตัวละครหลายตัว คือเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ เรียกได้ว่าหนังเขาแบบระดับ world อะระดับโลกเขาก็จะมี กลุ่มของคนแบบทั่วไป กลุ่มของพระเอกนะครับ เป็นทหารตำรวจ หรือว่ากลุ่มของผู้บริหารประเทศแบบประธานาธิบดีอะไรอย่างนี้ แต่พอมาเรื่องนี้นะครับ สเกลแคบลงนะ เป็น เรื่องของครอบครัวสองครอบครัวนะครับ ไม่เกินนี้ แล้วก็ครอบครัวนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนักบินอวกาศองค์การนาซา แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆทำให้เกิดจุดหักเหชีวิตเปลี่ยนนะครับ ไปในทางที่แย่ลงคนหนึ่ง แล้วก็อยู่ในองค์กรนาซาอีกคนหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่ง การเล่าเรื่องสองมุมนะครับ ไม่เยอะไปกว่านี้เนี่ย มันจึงทำให้เรา ได้รู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันเหมือนจะแคบลงนะนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่แคบ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยโฟกัสที่ตัวละคร สองถึงสาม กลุ่มนี้ได้ เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ครบประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยผมต้องบอกกันเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยซีนอลังการงานสร้างต่างๆมีครบก็จริง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ประเคนมาตั้งแต่ต้น หรือว่า ใส่เข้ามาทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่กับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีเปิดตัว เกี่ยวกับอวกาศนิดนึง ซึ่งดูแล้วก็อารมณ์เหมือนประมาณเราดู Gravity อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ เรียกได้ว่า ทำให้เรารู้สึกลุ้นแล้วก็เป็นหนังนักบินอวกาศอย่างแท้จริง ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเท้าความพอสมควรเหมือนกันในการปูนั่นปูนี่นะครับ แต่พอเวลาเฉลยเนี่ยเรียกได้ว่าหนังพาไปไกลพอสมควรเหมือนกันจนผมเองเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยแบบมาแบบโล่งๆเลย เพราะว่าไม่อยากจะคาดหวังว่ามันจะดีหรือไม่ดีหรือว่านำเสนออะไร พอเข้าไปดูนะครับ รู้สึกว่าโรแลนด์ เอมเมริชต่อยอดไปไกลกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ว้าวพอสมควรเหมือนกันนะ แต่ว่าในช่วงของหนังเนี่ยมันอาจจะมีซีนที่ต้องเป็นเกี่ยวกับข้อมูลการพูดคุยว่าดวงจันทร์มันหลุดวงโคจรเพราะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าช่วงที่เขาแบบคุยกันเกี่ยวกับข้อมูลของหนังเนี่ยอาจจะยาวพอสมควร ซีนอลังการงานสร้างต่างๆ อาจจะเป็นจังหวะที่รู้สึกว่าส่วนตัวผมรู้สึกจะเนิบๆกว่าหนังของโรแลนด์เรื่องอื่นๆนะครับ คือหนังโรแลนด์เอมเมริชเรื่องอื่นๆเนี่ยจะมีประเคนความเร้าใจเข้ามาให้ตลอดทั้งเรื่อง แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอยู่แบบ part ที่หนึ่งเนี่ยองค์ที่หนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะเป็นปมของตัวละครต่างๆซะทีเดียวเลยนะครับ แต่พอหนังเข้าไปใน part ที่สองนะครับ กลางช่วง part ที่สอง องค์ที่สอง ไปจนถึงสามเนี่ยเรียกได้ว่าประเคนฉากอลังการงานสร้างที่ทำลายล้างสไตล์โรแลนด์ เอมเมริชได้อย่างเต็มที่เลยนะฮะ อันนี้ ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ตาม dialogue คือหนังเขาก็จะประมาณนี้ใครที่รู้รสมือรสชาติการทำหนังของโรแลนด์จะเข้าใจดีว่าเนี่ยแหละคือ step ของโรแลนด์ เอมเมริชเลยนะครับ คือโดยส่วนตัวผมดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็สนุกก็สนุกแต่อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรที่ตื่นเต้นหรือว่าว้าวมากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าด้วย จังหวะของหนังเราคุ้นชินกับผู้กำกับคนนี้แบบนี้ก็จึงทำให้ผมจึงรู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมที่เข้าไปดูแนะนำครับ ไม่ควรพลาดหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ดูบนจอ ไอแม็กซ์ นะ โคตรใช่นะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับว่าถึงแม้ว่า เนื้อเรื่องจะมีปัญหาอะไรยังไงตรงไหนเนี่ย แต่ต้องบอกนะตรงนี้นะ หนังโรแลนด์ เอมเมริชเนี่ย ใครอยากที่จะดูหนังอลังการงานสร้างทำลายล้างโลกเนี่ย เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ผิดหวัง แน่นอนนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมในส่วนตัวของผมที่มองนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะถามเจาะลึกนะครับ ในเรื่องของบทอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการคุยเกี่ยวกับวงโคจรของดาวต่างๆนะครับ ทำไมดวงจันทร์ถึงหลุดออกมาตรงเนี้ย ผมไม่อยากจะพูดนะ ให้เป็นปริศนาให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าไปค้นพบด้วยตัวเองแล้วกัน แต่ต้องบอกว่า ก็ไปไกลกว่าที่คิดแต่ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายมาก เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความที่โอ้โหเวอร์วังแบบสุดๆพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างดีหนังมีการพูดถึง SpaceX หรือว่าอีลอน มัสก์เยอะพอสมควรไม่รู้ว่าอีลอน มัสก์เป็นนายทุนให้เรื่องนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการติติงนาซามีการเท้าความไปถึงประวัติศาสตร์ของอพอลโลนะครับ ของการไปเหยียบดวงจันทร์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นหนังที่ดูได้เด็กดูได้หนังไม่ลึกเกินนะฮะดูแบบ เข้าไปโล่งๆดูแล้วแบบสนุกสนุกเพลินๆข้อมูลมิติของหนังอาจจะไม่ได้เยอะมาก คือประมาณเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้เคี้ยวป๊อปคอร์นดูแล้วก็สนุกไปกับหนังได้เลยนะครับ ด้านที่สองคือดารานักแสดงต้องบอกตรงนี้นะครับว่าใน part ของดารานักแสดงเนี่ยก็ตัวท็อปทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ซันโทแรนะที่เป็นตัวร้าย หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า ฝ่ายเผด็จการของเรื่อง Hunger Game นะครับ แล้วก็ไมเคิลเพนยาเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าอยู่ในหนังหลายๆเรื่องแฮร์รี่เบอร์รี่แพทริกวิลสันและจอห์นแบดลีย์เนี่ยทุกคนทำออกมาได้ดีเลย คือไม่ติดขัดอะไรเลยสักอย่างนะครับ ดูแล้วลื่นไหล ส่วนแพทริกวิลสันเนี่ยผมรู้สึกว่า โอ้โห ยิ่งนับวันเขายิ่งเพียว ยิ่งเท่ขึ้นเรื่อยๆนะ คืออย่างเมื่อก่อนเราจะเห็นเขามันจะท้วมๆเกือบอ้วนนะ พอมาหลังๆเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น รับงานแสดงเพิ่มขึ้น ไปเล่นใน Aquaman เล่น The Conjuring เล่นในหนังหลายๆเรื่องมาเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าหูพี่แกหล่อมากๆนะครับ อีกคนนึงก็คือจอห์นแบดลีย์เนี่ยโอ้โหทำออกมาได้ดี ส่วนแฮร์รี่เบอร์รี่ไม่ต้องพูดถึงเธอทำออกมาดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนวัยรุ่นนะครับน่าจะชื่นชอบสาวๆนะชาลีพรัมเมอร์คนนี้ก็น่าจะเป็นดาราที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคน ฉะนั้นเนี่ย part ดารานักแสดงเนี่ยไม่มีติดขัดอะไรเลยนะครับ ดูแล้วลื่นไหลมากๆ ในด้านต่อไปคือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆนะครับโคตรเนียน คือเรียกได้ว่าตะการตาอลังการงานสร้าง เราจะได้เห็นซีนแบบน้ำเป็นสึนามิอะไรอย่างนี้ หรือว่าซีนดวงจันทร์ที่มาประชิดโลกอ่ะ คืออันนี้ไม่ได้ spoil นะฮะ คือเราจะเห็นในตัวอย่างอยู่แล้ว ความเนียนความอลังการเวอร์วังเนี่ยใส่เข้ามาเต็มสูบนะครับ แล้วก็ซีนการขับ ยานอวกาศหนีนะครับ สะเก็ดดาวอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะแยะ ซึ่งจังหวะทำออกมาได้ดีนะ ในมุมมองของผมก็เป็นมาตรฐานของโรแลนด์ เอเมริชไปเลย เรื่องนี้นะครับ ผมดูแล้วผมรู้สึกเพลิดเพลินนะครับ ดูรู้สึกแล้วอลังการ และก็คิดว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง นี่คือหนังฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เลยที่เข้ามาเป็นเรื่องแรกเลยนะ ได้ข่าวทุนสร้างเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของผมทั้งหมดทั้งมวลประมวลมานะครับ จากการดูหนังเรื่องนี้สนุกครับ อิ่มเอมแต่ถามว่ารู้สึกว้าวอะไรมากไหมก็ในเรื่องของบทที่พาเราไปไกล แต่ถามถึงความตื่นเต้น ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมาก อาจจะเป็นเพราะว่าดูหนังของโรแลนด์ เอเมริชมาเยอะแล้วเลยรู้จังหวะของเขาดีนะฮะ ฉะนั้นกับเรื่องนี้นะครับ moonfall เต็มสิบผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ moonfall เต็มสิบ ผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ เข้าเรื่องเลยก็คือภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมดูหนังเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่า มันเคี้ยวป๊อปคอร์นแล้วเพลินมากๆกับซีนอลังการงานสร้างแบบความครันแบบที่หนังลักษณะนี้มีใส่เข้ามาอะไรที่เป็นหนังที่ทำให้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเรื่องนี้มีหมดนะครับอาจจะมีบทที่ไม่ได้ลึกซึ้งมากก็จะเป็นแบบดูได้กันหมดง่ายๆฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรจะต้องดูในโรงภาพยนตร์ห้ามพลาดเพราะว่าหนังเรื่องนี้เสิร์ฟมาเพื่อจอยักษ์ๆกับซีนอลังการงานสร้างที่ใส่เข้ามาแบบเต็มตาอาจจะแบบมีช่วงพักเบรกไปประมาณยี่สิบนาทีเลยเพราะคุยกันเยอะนะฮะแต่พอช่วงที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าถาโถมแบบไม่ยั้งเลยจริงๆแล้วไอเดียของโรแลนด์ เอมเมริชกับเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห พวกเรียกได้ว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนะครับในซีนของ part ที่สามเนี่ยพอหนังเฉลยปุ๊บเรียกได้ว่ามันครับแล้วก็รู้สึกว่าสนุก ว้าวพอสมควรเหมือนกันโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกกับหนังเรื่องนี้เพื่อนๆคนไหนไปดูเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกอะไรยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้พื้นที่ใต้คลิปนี้ก็เป็นพื้นที่ของเพื่อนๆทุกคนนะครับให้คะแนนกันเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรดวงจันทร์ถึงโคจร ผิดเพี้ยนไปก็ต้องเข้าไปดูด้วยตาฟังด้วยหูตัวเองนะครับสิ่งที่ผมพูดนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับแนะนำว่าควรดูด้วยตัวเองจะได้รู้ว่าหนังเรื่องนี้มันถูกจริตเคมีของเพื่อนๆหรือเปล่าโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปเดือนนี้น่าจะกลับมารีวิวหนังแบบรัวๆแบบเต็มแม็กกันเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ